มืออาการต่างๆเหล่านี้เฮาบ่เห็นว่ามันเป็นภัย สิ่งเหล่านี้เฮาก็ควรเห็นแต่ก็บ่แม่นเห็นด้วยตาเนื้อ ให้เห็นด้วยตาสตินี่แหละ ควรเห็น เห็นแล้วสิเข้าไปปลดเปลื้องเห็นแล้วสิเข้าไปแก้ไขให้มันสงบเรียบร้อยจะค่อยเอิ้นว่าปกติเนี่ยขึ้นไปหาปกติของมันนี่ปกติของมันบ่เจ็บบ่ปวด เนี่ยเฮาก็ ผ่อนคลายโดยที่แก้ไขเปลี่ยนท่าเปลี่ยนที่พลิกคิงตีงตัวเปลี่ยนอิริยาบถอยู่สิแล้ว เนี่ย กายรูปขันธ์รูปมีศีล บ่แม่นว่าบ่เคยไปโคกซับบ่เคยไปถีบเตะบ่เคยไปชกต่อย มันสิผิดศีลอยู่บ่ ผิดแล้ว คันมัน ถ้าสิมันเอามือปวดปวดไปกูสินั่งเบิ่งอยู่เนี่ยปวดทายก็บ่ไปทาย เดี๋ยวสิเป็นอิหยังขึ้น คันบ่ขี้แตกใส่ผ้าก็ยังสิ มีบอนพิรุธเสียหายเอาก็เป็นมักมันเป็นเท้าเป็นดานท้องผูกอดบ่บ่อยกันบ่อยก็สิเป็นโรคลิซิดวนทวารมาเยี่ยมผู้แล้ว เนี่ย มึงดูมันบ่เรียบร้อยก็จนได้ คันเฮาบ่รีบแก้ไขอาการต่างๆ กัดไปหน้าหลายท้องผูกซ้ำจังซี่ไปทายยากทายลำบากพอผิดเวลามัน เนี่ย มื้อนี้อาการกายเฮาสวดซื่อๆอาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดี เฮาก็ว่า รูปขันธ์ ขันเฮาบำบัดรูปกำลังเจ็บปวดก็ไปบำบัดเวทนาละอันเฮาลุกลี้ลุกลนอย่าพิชิงที่ตัวก็เพื่อสิไปบำบัดทุกขเวทนาละเปลี่ยนแล้วมันก็หายเจ็บหายปวดเนี่ยเวทนาขันธ์ก็มีสิ่งมาเรียบร้อยเพราะเปลี่ยนท่า สัญญาก็จำได้ว่าที่เรียบร้อยสัญญารู้ต่อหน้าต่อตาตัวเองเลยสัญญา สังขารมันว่านปรุง ช่วงนี้เฮาก็เสพเสวยเวทนาไปอีกคน เนี่ยทั้งที่เฮาเป็นสามัญชนเฮาก็มีโอกาสใช้คำว่าเสวยอยู่ในเรื่องของร่างกายเฮานี่ เพราะว่าเฮาบ่ได้สอดเข้าปาก คันสอดเข้าปากจังค่อยเอิ้นอาหารกาย อันนี้เป็นอาหารใจเด้เนี่ยอารมณ์นี่ <coughs> โดยมากอาหารใจบ่เข้าใจ <coughs> กรรมฐานที่สิรองรับอาหารใจ นี่ก็คือ จิตตานุปัสสนาพู้นแล้ว ไม่ชำนาญเรื่องนี้แล้วจังค่อยสิจัดการกับเรื่องอาหารใจเมื่อนึงๆนี่สิเกิดอารมณ์วูบวามขึ้นบ่ คันเห็นอารมณ์วูบวามเกิดขึ้นเฮาก็เตรียมพร้อม นี่เฮาสิเข้าไปจัดการกับทำภายในเฮา ต้องระมัดระวัง ดังนั้นศึกษา สะสมไว้ดีๆพวกโยมผู้เฒ่ากายานุปัสสนาเฝ้าดูกาย บาดนี้เห็นเอาแม่วดีดามาบ่ถึง คือบ่มา คุยกันกับพวกแม่วดีดาเพิ่น อาจารย์สุเทพเพิ่นมาไล่ไม้เพิ่นว่าเพิ่นเว้าฟัง ชุดไปเว้าอยู่วัด เขาโคค่าเพิ่นเว้าเรื่อง เดินจงกรมปักฐาน โอ้ผมก็บ่ได้แล้วคันเดินจงกรมปักฐานจะคิดไว้อยู่ มื้อเช้ากับพระอาจารย์อเนกเพิ่งถามเอาคือจังสีเซ่ๆเป็นหยังบ่มื้อนี้เป็นหยังบ่บ่เป็นหยังปกติอยู่มันคือเซ่ๆผู้เฒ่ามันก็เซ่หน้าเซ่หลังเสียจังค่อยทางเดิน คิดเห็นทางเดินของหลวงพ่อจำปาไปอยู่นำคือข้องหลอกข้องเกียนนี่เราเดินทางขาเราหยาดเราลม คันแม่นเล่าก็แม่นเล่าปูแบบสร้างขี่แล้วแต่ก่อนน่ะ เฮ็ดจังจ้าซะละพระอาจารย์นิวรณ์ หลวงพ่อจำปาผู้ใดมาเดินนำหลวงปู่ขาน้อยผู้เดียวนี่ละสั่นเพิ่นเป็นคนมาซ้ำ คือจังสองข้องผู้ขาเดินจ้างจ้าเอาตัวหลวงพ่อสั่นว่า เท่าคือ หลวงปู่หยังก็พ่อพระเยซูมาอยู่นี่ไหม แต่กี้ แต่พวกหลวงพ่อมาอยู่น้ำเพิ่นใหม่ๆไหม หลวงปู่หา เฒ่าเสียแต่หลวงพ่อจำปาเป็นบ่แม่นคนเจ้าเนื้อคือหลวงปู่หาคือสิเป็นคนเจ้าเนื้อหลวงพ่อจำปาเป็นคนสูงเพรียว เนื้อบ่หลายคือพวกหลวงพ่อเนี่ยเป็นนางจังจะหลวงพ่อก็ย่างเสียเด้ เนี่ย เดินจงกรมปักฐานนี่ให้ ย่าง ขาไปนี่เจ้าของว่างเท้าโตใสกลับมาไกตกจังหวะเดิมเรื่อยมาซั่นว่าตกหม่องเขาบังคับให้ตกหม่องเขาอย่าเซ่ซ้ายเซ่ขวาคันนั่งก็ พยายามรักษากระดูกสันหลังซั่นนั่นน่ะเขาจึงค่อยบ่สร้างพระ ประธานพระปฏิมากรนางพระเพียบกระดูกสันหลังมันสิบ่ตรงซั่น เพิ่นว่าคันกระดูกสันหลังบ่ตรงบ่ได้บรรลุผู้เด็กสุเทพเพิ่นเว้าบ้านเพิ่นมาเว้าใหม่อีกหลวงพ่อซั่นมาเจอกันบัดนี้การเดินโยกมมหาตาเดินหลายดอก เห็นพอ เมื่อประสูติใหม่ๆ ของพระศาสดาเฮาเพิ่นเดิน7 ก้าวเท่านั้นซั่นว่า โอ้ยสิไปเอาอันนี้สิเดินตามรอยพระพุทธเจ้าเดินตามรอยหลวงพ่อเทียนสิไปกำหนดจังซั่นสิได้หรือหานี่ ตั้งแต่อายุ18 19ปีวันแห่งหน้าขวนของเจ้าชายสิทธัตถะอัน เราเข้าฌานสมาบัติเรานั่งอยู่ห่มว่า เขาผัดอธิบายเรื่องใจว่าเป็นไปอธิบายเรื่องห่มว่า บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามเงาของต้นหว้าตัวนั้นยังเที่ยงตรงอยู่เลย พระอาทิตย์เบนไปหลายแล้ว บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามก็ยังบ่เบนไปตามอยู่เงา ซั่น เนี่ย บ่เรื่องใจเรื่องใจถูกกระทบกระทั่ง เขาเว้าบ่ไพเราะสนองหูเขาใช้คำพูดกันเนี่ยเขาสบาดเหยียดหยามคู่ตะคอกจังซี่ ก็เที่ยงตรงอยู่จังซี่คันนี้เว้าเรื่องใจ คันเว้าเรื่อง พระอาทิตย์ส่องแสงสาดแสงลงมา เดินไปเรื่อยๆโคจรไปเรื่อยตามวิถีทางของเขา จนกระทั่งบ่ายหนึ่งบ่ายสองเงาต้นหวายยังตรงนี่เว้าเรื่องวัตถุเป็นปุคลาธิฐานเขาเว้าจังซี่เว้าแต่เรื่องวัตถุ บ่เว้าว่าเขามาหาเรื่องใจที่ คันว่ามาหาเรื่องใจหลวงพ่อเทียนเพิ่นเว้าเรื่องขันธ์แปลว่าที จังซี่ คันเอาเรื่องใจนี่ก็มันสิ ปลอดภัยนี่ สติเป็นผู้เฝ้าระวัง กิเลสเลยเขามาบ่ถึงใจของเฮาเมื่อสติอยู่เฝ้าอย่างดีมันก็สิประภัสสรผ่องใสอยู่ ในเมื่อเจ้าของได้ยินได้ฟังคำพูดที่เขาบอกกันเนี้ยเขาซบประมาทเหยียดหยามคู่ตะคอกเขาดูถูกดูแคลนสิ ถูกยุเยากระเซ้าแง่สิเฮาก็ กลับมาดูเฮาทีนี้ปฏิก็ยังว่ากลับยังว่าปฏิบ่แม่นว่าเพ่งจ้องมองเขม็งเนาะปฏิแปลว่ากลับมาเบิ่งเจ้าของสิปฏิตอบทวนกลับมาเบิ่งก็เลยเห็นจิตของเฮาเกิดปฏิฆะเกิดกุญเกิดรำคาญเกิดเดือดดาลเกิดขี้แค้นนี่กลับมาเบิ่งสิขันของเฮามันที รักษาใจโอ้ใจนี่มันสิ เสียปกติเด้บ่มีศีลเด้นี่ เนี่ย มัน คำว่าปกติมันบ่แม่นดีใจกับบ่แม่นเสียใจคันดีใจก็สิ เสียปกติกันพวกแม่ ถ้ามีคนมาย่องดูเขาย่องเขาพูดคำชมคำย่องคำย่อ ได้ยินคำชมคำย่องคำย่อก็จิตเอิบอาบซาบซ่านนาซื่นตาบานยิ้มย่องผ่องใสพู้นแหล้ว เพื่อจะคอยให้ระวังตัดออกให้ถอนออกเนี่ยว่าความพอใจเด้นั่น ความบ่พอใจก็เกิดจากเขาเว้ากันแนะกันแหนเขาหุ้มห่อเขาดูถูกเขาสบประมาทเขาจ่าเตะปากจังซี่ บ่พอใจ ถอนออกกันความพอใจและไม่พอใจไหมอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกปิชาโทมันสังมีความเป็นเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจเนี่ย ถอนออกมันบ่แม่นเอามือถอน มือถอนมันเป็นรูปธรรม จำเป็นต้องเว้าของสันเพราะว่าธรรมชั้นปรมัตถ์นี่ มันบ่เคยมีผู้ใดบัญญัติ สับแสงขึ้นมาเว้ากับมัน เนี่ย จังสังขารมันนั่นก็พวกแม่ได้จักแต่กายสังขาร สังขารคือร่างกายจิตใจสิสองอันรู้จักแต่บัดพวกเรียนปริยัติวจีสังขารก็ เนี่ย พวกเรียนปริยัติรู้จักวจีสังขาร วจีสังขารเอาก็มีที่มีตัว วาจาเฮาสิปล่อยออกมาเป็นคำพูดสมบูรณ์แบบก็ต้องมีผู้ปรุงเขาไผปรุงวจีสังขารอีหยังเป็นวจีสังขารวิตกวิจารเนี่ย โอ้มันแม่นอีหลีสมมุติว่าหลวงพ่อเกิดอยู่ภาคอีสานพ่อแม่ก็เป็นคนอีสานบ่ชำนาญในภาษากลาง นานๆจังสิใช่ที่หนึ่งเป็นภาษาที่เฮาบ่เกิดกับ พอเฮาก็บ่ได้ใช้บ่อย หากมีคนกรุงเทพมันนิมนต์ขึ้นธรรมเทศ เอ๊ะเทศคนกรุงเทพฟังนางกะสากอยู่ล้วนแต่เป็นคนกรุงเทพกูเฮ็ดจังได๋บัดต้อง เอาวิตกวิจารมาใช้คำพูดคำนี้ เอ๊ะสระเอือหรือสระเอีย ตัวร่อหรือตัวล่อ ดัดลิ้นหรือบ่ดัดลิ้นมีกล้ำบ่จังซี่ คิดไปแล้วบาดนี้ จะค่อยเทศซ่าเคยเทศไว้ก็ลดความไวลงเพราะว่ามันใช้วิตกวิจารณ์ไปนำคำพูดเฮาจังค่อยสิออกมาตรงตัว เนี่ยวจีสังขารก็มีวิตกวิจารณ์เป็นผู้ปรุงกายสังขารก็มีลมหายใจอัสสะปัสสะกับเครื่องอยู่เครื่องกินเครื่องคบเครื่องฉันแม้กระทั่งท่าต่างๆเฮาเอิ่นท่ายืนท่าเดินท่านั่งท่านอนก็เป็นองค์ประกอบของกายสังขารเบิดเนี่ยมึงดู สังขารคือร่างกาย จิตใจ นี่จิตใจบัดเขาปรุง ใจนี่เป็นของละเอียดได้บัด ใครบ่รู้จักถลุงเฮาสิได้กินอาหารใจ บ่ได้กินอาหารใจชั้นดีมีแต่กินอาหารใจชั้นเลวๆอาหารใจคืออารมณ์ อารมณ์นี่เฮาจะต้องถลุงออกทุกที